มากันที่ทางด้านของบชน.กันบ้างนะคะวันนี้ก็แถลงค่ะเตรียมความพร้อมดูแลสถานการณ์ชุมนุมวันที่ 24 มิถุนายนนี้นะคะโดยบอกว่าขออย่ามาชุมนุมเพราะว่าผิดพรกฉุกเฉินและการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดก็ยังเพิ่มสูงขึ้นมีความเสี่ยงที่จะแพร่เชื้อด้วยค่ะ พลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยถึงการจัดการเตรียมความพร้อมดูแลหลังมีการนัดชุมนุมกันวันที่ 24 มิถุนายนนี้นะคะโดยบอกว่ามีกลุ่มต่างๆที่ประกาศรวมตัวกันซึ่งก็ได้แก่กลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้าที่จะรวมตัวกันที่อนุสรณ์สถาน 14 ตุลาเพื่อจัดกิจกรรมรำลึกเหตุการณ์อภิวัตสยาม 2475 เวลา 13 นาฬิกาและกลุ่มประชาชนคนไทยซึ่งนำโดยนายนิติธรล้ำเหลือที่หน้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อกดดันนายกรัฐมนตรีลาออกเวลา 12 นาฬิกา และก็มีกลุ่มเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีนะคะที่นัดกันบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเวลา 11 นาฬิการวมไปถึงกลุ่มไทยไม่ทนคณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยซึ่งนำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์จะนัดกันที่หน้าทำเนียบรัฐบาลนะคะ อย่างไรก็ตามทางบชน.เนี่ยก็ยืนยันว่ากรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ประกาศห้ามชุมนุมทำกิจกรรมมั่วสุมกระทำการอันเกิดการยุยงในพื้นที่กรุงเทพมหานครตามพรกฉุกเฉินหากฝ่าฝืนก็จะมีความผิดผู้ชักชวนก็จะมีความผิดในการสนับสนุนด้วย และกรณีถ้ามีการจัดเวทีก็มีความผิดฐานผู้ให้การสนับสนุนต้องรับโทษตามกฎหมายเนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยการแพร่ระบาดของโรคโควิดเพิ่มขึ้นสูงมีความเสี่ยงในการแพร่เชื้อด้วยนะคะก็เลยขอให้ผู้ชุมนุมเนี่ยงดเว้นการจัดกิจกรรมและงดเว้นการชุมนุมโดยเด็ดขาดแล้วก็อยากจะวิงวอนผู้ชุมนุมที่มาชุมนุมขอให้เห็นแก่บ้านเมืองอย่าทำประเทศบอบช้ำขอให้สถานการณ์โควิดผ่านไปก่อนดีกว่านะคะส่วนจุดที่เฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะทางด้านของพลตำรวจตรีปิยะบอกว่าก็คือจุดที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญนี่แหละนั่นก็คือโบราณสถานเพราะหากเสียหายไม่อาจซ่อมแซมได้ส่วนการข่าวขณะนี้ยังไม่มีความรุนแรงแต่อย่างใดค่ะทางนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เตรียมความพร้อมไว้แล้วนะคะในการดูแลการชุมนุมทุกสถานการณ์ไม่รู้ว่าการที่ท่านปิยะออกมาแถลงความพร้อมดูแลสถานการณ์วันที่24 มิถุนายนที่เขานัดกันเนี่ย สงสัยว่าทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยจะไม่กลัวนะพี่แจ๊คไทยไม่ทนบอกไม่กลัวค่ะจ่อยกระดับการชุมนุมด้วยซ้ำนะคะโดยคุณเมธามาศขาวเลขาธิการคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยและผู้ร่วมก่อตั้งไทยไม่ทนคณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันที่ 24 เดี๋ยวว่ากันจะมีการยกระดับนะคะจะมีการยกระดับการชุมนุมให้มันรุนแรงมากขึ้นนะคะเข้มข้นมากขึ้นอาจจะไปลุยกันที่สภาเลยก็ได้แต่ว่าวันพรุ่งนี้ค่ะ 10 นาฬิกานะคะบอกว่า จะมีประชาชนที่ไม่ทนนะคะอีกต่อไปจะมารวมตัวกันนับร้อยเลยพรุ่งนี้จะมาที่ทำเนียบแล้วนะคะมาก่อนวันที่ 24 ไม่ทนค่ะบอกว่าทนไม่ไหวแล้วพรุ่งนี้ไปแล้ว
หรือไม่ทนถึงวันที่24เลยเหรอ พรุ่งนี้เลยแล้วกัน
10 นาฬิกาที่ทำเนียบก็จะมีกลุ่มไทยไม่ทนเนี่ยนะคะแล้วก็จะมีกลุ่มประชาชนคนไทยก็จะมาเหมือนกันเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยก็มีนะคะแล้วก็จะมีการเคลื่อนขบวนด้วยในส่วนของเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยเขาจะเคลื่อนพลมาที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยนะคะอ่ะดูการสังเกตการกันด้วยนะคะใครที่ต้องเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆก็เช็คพื้นที่ก่อนเนาะเดี๋ยวอาจจะเกิดปัญหารถติดขัดได้นะคะ